สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ 23-29 พฤษภาคม 2565 ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะจะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยแต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้ค่ะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกันในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์นี้คุณจะมีโชคดีเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ต้องมีการติดต่อมีการเจรจาไม่ว่าจะเป็นงานขายงานประชาสัมพันธ์งานที่เกี่ยวกับการติดต่อกับต่างประเทศหรืองานที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะจะทำให้คุณมีความสำเร็จอย่างดีในเรื่องของการงานค่ะ และสัปดาห์นี้นะคะงานที่คุณรับผิดชอบอยู่จะมีความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีค่ะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะและวันที่ 15 พฤษภาคมค่ะดาวศุกร์ดาวเจริญการเงินและเจริญสุภะจะโคจรย้ายออกจากภพปัตตนิเข้าสู่ภพมรณะได้มาตรฐานเป็นประค่ะ การโคจรของดวงดาวตรงนี้นะคะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกันที่ทำงานที่ต้องติดต่อทางไกลหรือว่าต่างประเทศค่ะหรือเป็นงานที่ไม่ได้ประจำอยู่ออฟฟิศนะคะงานที่ต้องมีการเดินทางไม่ว่าจะเป็นใกล้หรือไกลนะคะจะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกันค่ะ แต่ถ้าคุณต้องทำงานที่ต้องอยู่กับที่ตลอดเวลานะคะก็จะมีเรื่องให้คุณต้องแก้ปัญหาตลอดค่ะอาจจะเป็นปัญหาที่เกิดจากความผิดพลาดของคนอื่นหรือว่าเป็นปัญหาเดิมๆที่ต้องแก้ไขซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะและในสัปดาห์นี้ชาวลัคนาราศีกันก็ยังคงต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าดาวพุธดาวเจ้าของคุณนั้นยังโคจรอยู่ในภพมรณะค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกันในสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องถือว่าการเงินของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะชาวลัคนาราศีกันนะคะยังมีรายได้การเงินที่ดีเพราะว่าดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินของคุณนั้นไปโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะ ทำให้การเจรจาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินผลประโยชน์ต่างๆนะคะจะได้รับความสำเร็จค่ะทำให้คุณมีรายได้รายรับเข้ามาตลอดค่ะ และการไปลงทุนทำอะไรใหม่ๆของคุณนะคะก็จะส่งผลให้คุณสามารถสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีกันที่ใช้ช่องทางการหาเงินจากทางออนไลน์หรือว่าจากทางโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ และวันที่ 25 พฤษภาคมค่ะดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินของคุณจะโคจรย้ายจากภพปัตตนิเข้าสู่ภพมรณะแม้ว่าจะไปอยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณแล้วก็เป็นคู่ธาตุน้ำด้วยนะคะก็ทำให้การเงินของคุณนั้นยังดีอยู่ค่ะแต่ว่าดาวศุกร์นั้นไปโคจรได้มาตรฐานเป็นประนะคะการเงินในช่วงนี้อาจจะได้มาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะหรือว่ามีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายออกไปกับในเรื่องของคนอื่นนะคะหรืออาจจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเองค่ะ และดาวศุกร์นั้นยังไปอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจริญอริซึ่งเป็นคู่รุ่มหลงมัวเมาด้วยนะคะและดาวพระราหูกับดาวพุธนั้นก็เป็นคู่หนี้สินด้วยค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีกันนะคะให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งของที่ไม่จำเป็นสิ่งของฟุ่มเฟือยต่างๆหรือให้ระวังการใช้เงินเกินตัวด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกันในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวอังคารที่โคจรอยู่ในภพปัตตนิเล็งลัคนาราศีกันอยู่นั้นนะคะ แม้ว่าจะอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีนะคะ แต่ก็ไปทำมุมโยกกับดาวอาทิตย์ที่โคจรอยู่ในภพมรณะค่ะ ส่วนดาวศุกร์ก็โคจรย้ายจากภพปัตตนิเข้าสู่ภพมรณะได้มาตรฐานเป็นประนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธดาวตัวตนของคุณและดาวพระราหูค่ะสำหรับคนที่ยังโสดนะคะ คุณก็จะมีคนมาชอบค่ะ แต่ว่าคุณทั้งสองนั้นนะคะ อาจจะไม่ได้พบได้เจอกันเท่าไหร่นักค่ะ อาจจะเป็นเพราะอยู่กันคนละที่หรือว่าติดภารกิจในเรื่องของงานก็เป็นไปได้นะคะ และสำหรับคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้ให้ระวังการจับผิดการหึงหวงการจะทำให้เกิดปัญหาค่ะ ระวังการมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้ง ต้องพยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยใช้คำพูดที่ดีๆคุยกันนะคะ และสำหรับทั้งคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้ว แล้วก็คนที่ยังโสดนะคะ ในสัปดาห์นี้ให้ระวังในเรื่องของการผิดศีลธรรมค่ะ มีโอกาสที่จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดศีลธรรมมากเลยนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกันก็ต้องระวังด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ